ร้านขายทุเรียนบน TikTok มีเป็นร้อยๆเจ้า แต่จะมีสักกี่เจ้าที่ทำยอดขายได้กว่า 20 ล้าน แล้วหากเราเป็นร้านค้าที่ขายทุเรียนเหมือนกัน มีวิธีไหนบ้างที่พอจะแย่งส่วนแบ่งจากเจ้าใหญ่ๆแบบนี้ได้ลำดับแรกเราต้องดูสินค้าเราก่อนว่าสินค้าของเราพอจะสู้กับเขาได้ไหม แนะนำให้ดูหลายๆเจ้าเพื่อทำการเปรียบเทียบ แล้วเข้าไปที่เว็บไซต์ Kalodata แล้วก็พิมพ์หาสินค้าที่เราจะขายเลย
ทุเรียน เข้าไปดูที่เว็บไซต์ Kalodata นะครับ พิมพ์ค้นหาสินค้าที่เราต้องการจะขายแล้วกดค้นหานะครับ ในที่นี้ผมกดแล้ว จากนั้นให้เรามาเลือกดูสินค้าที่มันเหมือนกันกับเรานะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นร้านแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูนะครับก็คือเรื่องของยอดขายและข้อมูลเบื้องต้นนะครับ อย่างเช่นรายได้ที่มาจากไลฟ์เท่าไหร่ รายได้ที่มาจากวิดีโอเท่าไหร่ ร้านนี้ทำรายได้จากช่องทางไหนมากที่สุด และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเข้ามาดูด้านล่างนะครับ เราจะได้เห็นคุณภาพของสินค้าเขาจริงๆนะครับ ก็คือส่วนของคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ส่วนของไลฟ์สด อันนี้จะทำให้เราเห็นภาพทุเรียนที่ชัดเจน ก็คือเห็นทั้งเนื้อ เห็นทั้ง ลูกทุเรียนสดๆนะครับ เห็นเขาปลอกให้ดู และที่สำคัญนะครับ ถ้าเป็นไปได้สั่งเข้ามาเราจะได้เห็นว่าตรงตามคลิปวิดีโอหรือเปล่านะครับ ขนส่งไวจริงไหม เนื้อทุเรียนสวยแล้วก็อร่อยจริง ๆ หรือเปล่า เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ
ถ้าเข้าไปดูข้อมูลอย่างละเอียดแล้ว วิเคราะห์ดูแล้วว่าสินค้าของเราเนี่ยพอที่จะสู้เขาได้ในหลาย ๆ เรื่องอย่างเช่น เนื้อทุเรียนของเราดีกว่า ขนส่งไวกว่า หรือว่าถูกกว่าของเขา จากนั้นเราก็เริ่มนำเสนอได้เลย ถ้าอยู่บน TikTok นะครับแนะนำเป็นไลฟ์สดสินค้าประเภทนี้จะได้ผลดีมาก ๆ โดยเฉพาะสินค้าที่เป็นของกินแบบทุเรียน ดูจากช่องของน้องพระแพงบนเว็บไซต์ Kalodata ทำยอดขาย 20 กว่าล้านบาทมาจากไลฟ์สดทั้งหมดเลยลำดับต่อไปเราไปดูช่วงเวลาที่ลูกค้าดูไลฟ์สด โดยที่เราจะเข้าไปดูช่วงเวลาการใช้งานของกลุ่มลูกค้าเจ้าใหญ่ ๆ กัน
เข้ามาที่เว็บไซต์ Kalodata เหมือนเดิมนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะกดไปที่แถบ Creator นะครับ จากนั้นให้เราเลือก Creator ที่ขายสินค้าตรงกับเรา เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราจะเห็นคำว่าลักษณะของผู้ติดตามนะครับ ให้กดเข้าไปได้เลย ตรงนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ของทาง Kalodata นะครับ เราสามารถดูลักษณะผู้ติดตามของ Creator ได้ และด้านล่างนี่คือช่วงเวลาที่ผู้ติดตามใช้งานมากที่สุด
จากกราฟจะเห็นได้ว่าช่วงเวลาที่คนเข้าไปดูเยอะจากเที่ยงจนไปถึง 5 ทุ่ม เมื่อรู้แบบนี้เราสามารถจัดเวลาไลฟ์หรือนำไปเป็นข้อมูลในการยิง ad ในช่วงเวลานี้ได้เลย เพราะสินค้าแบบนี้ลูกค้าเลือกดูหลาย ๆ ร้านอยู่แล้ว ถ้าเราสามารถนำเสนอให้ลูกค้าเห็นจุดเด่นของเราได้มากกว่า ก็ยิ่งมีโอกาสสร้างยอดขายได้มากขึ้นสำหรับใครที่อยากลองใช้เว็บไซต์วิเคราะห์ข้อมูลหลังบ้านแบบที่ผมใช้ ตอนนี้เว็บไซต์ Kalodata มีทดลองใช้ฟรี 7 วันพร้อมคู่มือการใช้งาน ส่วนร้านค้านะครับแนะนำให้ใช้พรีเมียมแบบที่ผมใช้จะเหมาะมากๆเลย ใส่โค้ดส่วนลดครูชาตอนสมัครแล้วจะได้รับส่วนลด 10% นะครับ